มีลูกค้าหลายคนนะครับถามมาว่าในงาน ที เอฟ อี กลางปีนี้นะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมถึงวันที่ สาม มิถุนายนนี้นะครับ คืองาน ที เอฟ อี ที่จะถึงนี้ ถามมาว่าบูธ LTG ของเรานะครับ มีตัวไหนที่มาลดราคามั่ง ผมจะมาว้าวให้ดูว่ามีตัวไหนที่เป็นไฮไลท์นะครับในงานนะครับ ที่บูธ LTG ก็คือตัวนี้นะครับรอก G-Max Rampage ตัวนี้ครับ ตัวนี้มีหมด สาม เบอร์ครับ เบอร์พันเบอร์เบอร์ สามพัน เบอร์ ห้าพัน นะครับ ตัวนี้ราคาพันปลายๆนะครับ แต่ในงานนะครับ เบอร์พันเหลือราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เบอร์ สามพัน ครับ เหลืออยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท เบอร์ ห้าพัน อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทถ้วนไปเลย ตัวนี้ครับลดราคาไปปลายครับพันไปปลายครับลดและคือไฮไลท์จริงๆคือ วันหนึ่งจะมีวันแค่เบอร์ละสิบตัวเท่านั้นครับ เบอร์ละสิบตัวนะนะหมดแล้วหมดเลยนะครับ ต่อวันนะครับ ตัวนี้เป็นไฮไลท์ครับ และมาอีกตัวหนึ่งตัวนี้เลย Shimano Bass Rise ครับตัวนี้นี่ Bass Rise นะครับ ตัวนี้ราคา สองพัน ต้นๆครับ แต่ในงานบูธ LTG ลดให้เลยครับ เหลือราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทเท่านั้น ใครมาก่อนได้ก่อนครับพรุ่งนี้มีจำนวนจำกัดนะครับ ขายหมดแล้วก็หมดเลยนะครับเดี๋ยวขายมากๆเดี๋ยวคนอื่นเขาจะอิจฉานะครับ มาก่อนได้ก่อนนะครับที่บูธ LTG นะครับ และจะมีสินค้าหลายๆรายการ เดี๋ยวเราจะมาไล่ให้ดูกันภายหลังนะครับ